เต้นเสร็จอะไร
มาแล้วค่ะมาแล้วค่ะ
ก็พยายามที่จะคุยก็ได้รับบทลงโทษก็คือไปพักงานนะคะแล้วก็
คุณยายต้ม หัวไชเท้า
ลดตำแหน่งนะคะจาก
ใส่
B เป็น E แล้วก็อยากให้ทุกคนลดน้ำ
ใส่ หน้ากากหมู
ก็เลย ตอนนั้นจะบอกว่าเสียใจไหมก็เสียใจมากค่ะสภาพจิตใจตอนนั้นคือ
มาฝากป๊าป๊า แล้วก็ป๊าป๊าทำ ต้มยำปลาบึก
แย่มากๆสภาพจิตใจคือแบบ
ต้มยำปลาบึก
คือพูดออกมาเลยว่าอยากลาออกอะคือแบบไม่ไหวแล้วไม่อยากอยู่แล้วตรงนั้น
แล้วก็มาเจีย เราก็จะมาเจียต้มยำปลาบึก
ตอนนั้นมันเป็นแบบว่าอะไร เป็นเด็กใช่ไหมคะมันก็มีเรื่องอะไรเข้ามาเยอะมากๆค่ะ ค่ะนั่นแหละค่ะก็เลยแบบร้องไห้ด้วยนะคะตอนนั้น แล้วก็ แต่ว่าสภาพจิตใจที่แย่มากก็คือเข้าข่าย โรคซึมเศร้าเลยก็ว่าได้นะคะเพราะว่าตอนนั้นแบบ everyday แบบ so bad มาก ร้องเพลง
เอ้ย
ไม่ได้ไปไหนเลยนะคือตลอดแล้วก็เหมือนก็ฝึกเพลงค่ะไปเรียนร้องเพลงแล้วก็เรียนเต้นทุกวันเลยค่ะแล้วก็
ไปบอกเจ้า TikTok แล้วเจ้า TikTok เซ็ต
แบบ
ดีเลยเดี๋ยวหนูจะลงโฆษณาที่ช่องให้
หรือว่าไม่มีอะไรทำด้วยนะคะตอนนั้น
ใครอะไร
ลูกสาว
ก็เลย
อ๋อ
เจ้า TikTok
วันวันตื่นมาก็กินนอนแล้วก็
ลง TikTok อะไรมันน้องไม่เข้าใจ
ลูกสาวมันชื่อ TikTok
อ๋อ
ช่องมันท่อง TikTok อะชื่อมันนั่นแหละ
อ๋อ อะไรลงอะไร TikTok TikTok ไม่เข้าใจ
แค่ร้องไห้นิดหน่อย
จะลงโฆษณาให้ว่างั้น
เออบอกว่ามันชื่อ TikTok มันก็ถึงจะเข้าใจ
คือไอ้รูปที่ทุกคน
มันชื่อ TikTok
มา
อืม
มันเป็นรูปที่หนูอะ
ดีตัวบอชื่อติงตอง
มาประกาศใช่ปะ
<laughs> ยังเป็นอย่าง TikTok
แล้วแบบมันก็สีขาวแล้วก็แบบ ลุกอยู่อะแล้วก็แบบ
ไอ้น้องที่ว่าไอ้อ่ะไป
รู้นะคะรู้แล้ว
ไอ้เนี้ยเหรอหรือว่าไอ้น้องที่เป็นไอ้
รู้ก่อนแล้วว่าจะโดน
เป็น
เคเอ็มอันนี้
เตรียมใจ
ยูทูบ <coughs> อะ
อ๋อ ที่ไปทำ
ซึ่งมัน
ที่ญี่ปุ่นอ่ะ
อืม
คนละคน
ที่ไทยเนี่ย
ร้องไห้หนักมากเลยนะคะตอนนั้นตาบวมมาก
ที่ญี่ปุ่นนั้นพี่น้อง
หลานอันนั้นหลานไง
พี่น้อง
อืม
คนที่หน้าเหมือนป้านั่นแหละ
อืม
แบบว่า
ลูกของ
ไม่ไหวแล้วแบบ ไม่อยู่แล้ว
อาหรือ
ไม่ไหวแล้ว
นับญาติไม่ถูกก็เรื่องพี่ชายนะอาเอากันไปมั่วเลย
อืม <laughs> น้องของน้องของน้องพ่ออะ
น้องพ่อเขาก็เรียกอาที่น้องพ่อ
น้องของน้องของน้องพ่อ
นั่นแหละอา
เหรอ
เออมา น้องก็พูดง่ายๆว่าน้องพ่อแค่นั้นแหละไม่ต้องน้องของน้องของน้องพ่อหรอกเพราะว่าครอบครัวเจ้ามันครอบครัวใหญ่ ถ้าเป็นถ้า
ลูกออกมามีลูกคนเดียวแต่หน้าเหมือน
อืม
ปล่อยเป๊ะนิสัยก็เหมือนกัน
อืม ลูกของน้องพ่อก็เหมือนถ้าว่าเป็นลูกของน้องของน้องพ่อ
ใน MV หรือในหนังมันก็จะ
อืม
ก็เหมือนก็เป็นลูกพี่ลูกน้องกับป๋า ถ้าเป็นลูกของน้องพ่อนะ ถ้าเป็นลูกถ้าเป็นน้อง
ไม่ใช่เป็นน้องพ่อแหละแต่เป็นน้องน้องของน้องน้องคนที่ห้าที่
เออนั่นแหละท่าน เออถ้าอย่างนั้นถ้าว่าเป็นลูกของน้องพ่อก็คือลูกพี่ลูกน้องกันถ้าว่าเป็นน้องพ่อก็คืออา เออต้องบอกต้องเออต้องอธิบายให้ถูกว่า
น้องพ่อนะแต่
ถึงจะนับญาติถูก
คนที่ห้าหรือเท่าไหร่นี่นะ
อืม
เรื่องที่เราเคยแบบ
ต้องมาน้องพ่อเลยไม่ต้องไอ้นี้ ถ้าคำมีคำว่าลูกนำมาด้วยมันจะเป็นลูกพี่ลูกน้องกัน
สีหน้าคือสีหน้าหนู
เกิดเดือนเดียวกัน
อืม
แต่คนละวันปีเดียวกัน
อืม
นั่นแหละ
อืมก็ประมาณว่าเขาเกิด
แล้ว
พร้อมป๊าป๊าเลยแต่เขาแค่
เกิ
อายุน้อยไง
ดมันเกิดก่อนป้าวันหนึ่ง
เออเกิดก่อนวันนึงอ๋ออายุ มีศักดิ์เป็นอาแต่รุ่นเดียวกันกับเรา
แก่วันเดียว
อืม เออแก่กว่าวันเดียวอืม
แต่หน้าเขาเหมือนไง
อืม
แต่ไม่เอาใคร
อืม
ยกเว้นป้าคนเดียว
ก็เหมือนที่แกว่าแหละ
แล้วตายมันไม่ได้ทำงานมันก็เลยส่ง
อืม อืม
หลานๆไปโน่นญี่ปุ่นโน่น
อืม
มันดีแค่ไหนอ่ะ
อืมดีแค่ไหนแล้วคนเรายังอันนี้อยู่
ให้เขาทำกันไม่ได้กันมัน
อืม
งดตายกันเด้อ มันก็ไม่เอาแล้วไอ้นั่นมันครั้งเดียวเด้มันไม่เหมือนป้าเลยมันไม่ได้ใจเทียมป้าเลย
อืม เนอะ
จะไปทำเหี้ยมันครั้งเดียวจบเลยนะบอกแล้วก่อน
อืมอืม
ไปทำให้ดีช่วยแล้วนั่นแล้วจะไปทำให้ดีมันครั้งเดียวเลยแหละ
อืมใช่คนเราไม่เหมือนกันเด้อ
เพราะพวกนั้นมันก็รู้นิสัยอยู่เหมือนกัน
อืม
ไปหากันแล้วโอ้โห นั่นมันครั้งเดียวเลยนะถ้าไม่ขอร้องมันถ้าป้าไม่ขอร้องมันก็ไม่เอาไม่รับ
ไม่ใช่แล้วคนเรา อืมไม่รับแม่คนเราป้ารู้นิสัยอยู่ว่าอยู่เมืองไทยอะทำความเดือดร้อนให้ใครบ้าง โดยเฉพาะป้าโอ้สุดยอดสุดติ่งกระดิ่งแมวมาก
มันรู้ว่าป้าหมดกับลูกหลานเท่าไหร่